ในพื้นที่มาแล้วสวัสดีนะครับท่านกำนัน อันนี้ท่านกำนันมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ญาติของทางน้องครับแต่ว่าผมเป็นน้องเขย แต่ว่าแฟนแฟนผมก็คือเป็นจะเรียกว่าอะไรดีเป็นน้องคนละแม่เอาอย่างนี้
หนูอยู่กันกับแม่สองคนใช่ปะครับ อยู่กับแม่สามคน แล้วแม่ไม่อยู่แล้วจะทำไง ไม่รู้
อีกแล้วแหละดูแล้วอ่ะ มันมีแดงๆขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
ไปล้างมือ
ไปล้างอย่างนี้ ขึ้นสองขีดแน่นอนนะครับ
ถุงที่วางใส่ถุงที่วางไหมกูเดี๋ยวทิ้งโรงพยาบาลแล้วถุงมาไอ้หนุ่ยเอาถุงนี่มาใส่ถุงแดงเล็กมีป่ะ
ไม่เอาเลยวะ
หนูมีเบอร์ป่ะเดี๋ยวให้น้าโทรหา มีป่ะ ฝากโมโหเลย
ร่วมนะครับ เหมือนให้ข้อมูลต่างๆ
ส่งอะไรมาให้
โอ้โหผ่านแล้วเนี่ย
ติดต่อทางญาติได้นะคะ แล้วก็